อร่อยมาก เย้ วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งดีใจจังเลย คิดถึงทุกคนนะคะ ก็วันนี้เนี่ยไหนๆมาทั้งทีนะคะ ก็ต้องมาให้เข้ากับสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งอันไหนประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดถูกไหมคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูปลากระป๋องนะคะ เย้ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลากระป๋องกันค่ะทุกคน ซึ่งไหนๆมาแล้วเนี่ยเราจะทำเมนูแบบธรรมดาไม่ได้ถูกไหมคะ จะเป็นแบบ มาม่าใส่ปลากระป๋องหรือ เออเขามีอะไรอีกอะยำปลากระป๋อง หรือแกงส้มปลากระป๋องนะคะบุ๊กไม่ทำค่ะ วันนี้คิดมาสองเมนูจ้า ก็เป็นเมนูสปาเกตตี้ปลากระป๋องผัดพริกแห้งนะคะ กับเมนูที่สองนะคะเป็นลาบปลากระป๋องคานาเป้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำสองเมนูกันยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะคะ แล้วก็ลองไปทำตามดูนะคะ ซึ่ง วัตถุดิบเนี่ยหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงเดี๋ยวบุ๊คพาไปดูค่ะ มาดู โอเคค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบหลักที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ ทั้งสองเมนูเลย ก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ขวามือจะเป็นคานาเป้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น กระเทียมนะคะ ใบโหระพา แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้แล้วก็แฮมกับเบคอนนะคะ แล้วก็พริกไทย อ่ะ แล้วก็จะเป็นวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็จะเป็นปลากระป๋องนะคะ โอเค แล้วก็เมนูที่สองนะคะ จะเป็นคานาเป้นะคะ ลาบคานาเป้นะคะ ก็จะมีวัตถุดิบหลักก็คือเป็นขนมปังบาเก็ตนะคะ แล้วก็ผงรสดีจ้ะ วันนี้เราจะไม่ทำเองจ้ะ ใช้รสดีจบจ้า แล้วก็จะมีใบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใบสาระแหน่เออใบสาระแหน่ แล้วก็ปลากระป๋องของเรานะคะ ปลาปี้นะคะ ปลาซาดีน แล้วก็มีแตงกวา ส่วนอันนี้นะคะ เราจะเป็นไว้จัดจานนะคะ มะนาว แล้วก็พริกแดง ส่วนอันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่เมนูแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นลาบปลากระป๋องคานาเป้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น ขนมปังบาเก็ตนะคะ เริ่มหั่นขนมปังบาเก็ตกันก่อน โอเค คือยาวมาก เดี๋ยวนะ ก็คือหั่นให้มันเป็นแบบลีๆนะคะ โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ จะได้มาแนวประมาณนี้ หั่นสัก สองสาม อันนะคะ ก็จะได้หน้ามาประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ โอเค หั่นสักสามนะคะ เสร็จจากการหั่นขนมปังทั้งหมดสามชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอาขนมปังนะคะ มาขึ้นกระทะให้มันแบบพออุ่นๆนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำในกระทะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะใส่ผงลาบนะคะ เราจะทำคานาเป้เป็นแบบเหมือนออเดิร์ฟ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ผง เราจะใส่ผงไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ผงรสดีไม่ต้องเยอะใส่นิดเดียวพอ สักสองช้อนพอค่ะ เบาไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลากระป๋องค่ะ ชิ้นโตปาปี้ค่ะ <laughs> มันชิ้นโตจริงๆนะทุกคนดูดิ คือแบบใหญ่มาก เราก็จะใส่ลงไปในนี้เลย เอาแค่เฉพาะเนื้อปลานะคะ นี่ ใส่ลงไปในนี้ปุ๊บ เราก็ขยำเลย เปิดไฟเบาๆนะคะ นี่ หลังจากที่เรานำปลากระป๋องขึ้นเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำใส่ผงเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอ่อ ใส่พริกแล้วก็หอมแดงเลย นี่นะคะ เพื่อเพิ่มความผิด ความผิด ความเผ็ดนะคะ ตามความชอบเลย ทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าสักหน่อย ใบยี่หร่าไม่ใช่ ใบสะระแหน่นะคะ นี่ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วมันก็สีสันน่ารับประทานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย อืม อร่อย เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีนะคะ พริกเม็ด พริกหั่นเม็ดนี่แบบ หืม เมื่อกี้กินเข้าไป พระเจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในขนมปังบาเก็ตนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> หน้าตาก็จะน่ารับประทานประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันอีกนิดหน่อยนะคะ วางอันนี้ แล้วเดี๋ยวจะแซมด้วย พริกแดง นี่นะคะ โอ้ยทำเองถ่ายเองค่ะทุกคน โอเค หน้าตาก็จะน่ารับประทานประมาณนี้นะคะ ทำเองง่ายๆนะคะ ด้วยเมนูลาบปลากระป๋องคานาเป้นะคะ โอ้เมนูยากมากจำเรียกผิดเรียกถูกนะคะ โอเค เราก็เสร็จไปแล้วนะคะ เมนูแรกเดี๋ยวเราไปทำเมนูที่สองกันต่อนะคะทุกคน นี่โอ้ยภูมิใจอ่ะ อยากให้ทุกคน ดู ว่ามันน่ากิน มากๆเลย อร่อยด้วยนะคะ เย้ เดี๋ยวไปทำเมนูที่สองกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูที่สองนะคะ เป็นสปาเกตตี้ปลากระป๋องผัดพริกแห้งนะคะ เย้ เรียกชื่อถูกแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อจะแบบให้ง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เราใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเกลือ หยิบมือหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้ ใส่เข้าไปนะคะ ต่อไปน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราจะใช้สักหนึ่งช้อน หรือช้อน หรือครึ่งช้อนนะคะ แล้วแต่แล้วแต่รสรสมือแบบใคร ไม่ใช่แล้วแต่รสมือเอาใหม่ แล้วแต่ รสชาติที่ทุกคนชอบนะคะ บุ๊กจะใส่เกือบเกือบช้อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็ต่อไปจะเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านิดเดียว เทลงไปเลยนิดนึง นิดเดียวนะคะ แล้วก็เป็นซอส หอยนะคะ ประมาณช้อนหนึ่ง กะกะเอา แล้วก็เป็นซอสฝาเขียวนิดหน่อย หยอดๆนิดนึง แล้วก็เป็นพริกไทยนะคะ ตรงนี้บุ๊กจะใช้พริกไทยป่นก่อน หยดลงไป นี่นะคะ ก็คน ประมาณนี้ โอเค เสร็จเดี๋ยวเราไปทำ เส้นก่อนนะคะ ไปลวกเส้นก่อน อ้อ บุ๊กลืม เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องหั่นใบโหระพานิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในน้ำนี้ มีด มีด มีดไปไหน มีดฉันไปไหน มีดหายนะคะ อ๋อ อยู่นี่ หั่นแบบเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ มันจะได้แบบความหอมของใบโหระพานิดนึง เอามะนาว แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำต้มเส้นกันก่อน หลังจากนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาลวกเส้นค่ะ โดยการลวกเส้นเนี่ยเราเทเกลือไปนิดหน่อย นิดหนึ่งนะคะ พอปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะคะ พอให้เส้นมันแบบ เขาเรียกว่าไงนะ ลื่นๆมีน้ำมันอะไรอย่างงี้นะคะ นิดเดียว นิดเดียวพอ หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นนะคะ ต้มเส้นประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ ดูให้เส้นมันแบบนุ่มๆนะคะ เราก็ใส่ไปเลย ก็เดี๋ยวพอเวลาเส้นมันนิ่มเดี๋ยวมันก็จะหดลงไปเองนะคะทุกคน โอเค รอรอรอค่ะ รอรอรอ ตอนนี้นะคะ เส้นก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ดูนะคะ มันก็จะนิ่มแล้ว เดี๋ยวเรานำเส้นนะคะ มาพักไว้บนจานก่อนค่ะ นี่ เสร็จจากอันนี้นะคะ เราก็จะไปผัดเครื่องต่อค่ะ เราใส่เบคอนก่อนนะคะ คือบุ๊กอะเอาเบคอนมาใส่ให้พอแบบมันมีน้ำมันนะคะ แบบให้มันมีน้ำมันเล็กน้อย โอเค บุ๊กจะตั้งไฟแบบกลางๆนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่เบคอนลงไปก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ จะยกให้ดูนิดนึง ผัดมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง <laughs> เป็นคนที่มีความมานะมาก หลังจากนี้เราก็ใส่กระเทียมนะคะ ลงไปนิดหน่อย ตามใจเราชอบ หลังจากนี้เราใส่แฮมค่ะทุกคน นี่นะคะ ใส่แฮมลงไป ต่อไปก็จะเป็น เป็นปลากระป๋องของเรานะคะ ชิ้นโต เนื้อแน่นเต็มคำค่ะทุกคน <laughs> ใส่แค่เฉพาะเนื้อปลานะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ ผัดลงไป เสร็จแล้วนะคะ ใส่พริก ใส่พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้งเสร็จแล้วเราก็ ใส่เส้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำนะคะ น้ำ นี่ น้ำที่เราได้ทำไว้แล้วนะคะ คือปลากระป๋องนี้คือแบบผัดไม่ยุ่ยจริงๆนะคะ <laughs> ยังแบบมีชิ้นโตอยู่เลย เราก็หั่นมานิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราใส่โหระพาค่ะทุกคน เพิ่มไฟอีกนิดนึงนะคะ บุ๊กว่าเหมือนพริกมันน้อย เดี๋ยวบุ๊กขอใส่พริกอีกหน่อย ขอใส่พริกเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็บุ๊กก็จะใส่พริกไทยที่บุ๊กได้ตำไว้นิดหน่อย มันก็แบบกรึบๆอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ อุ้ยทุกคนน่ากินมาก นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวบุ๊กจัดใส่จานให้ดูเลยดีกว่า เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนภูมิใจมากเลย อุ้ยมันไหล เป็นสปาเกตตี้ปลากระป๋องนะคะ ผัดพริกแห้ง เฮ้ย หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า บุ๊กไม่ไหวแล้ว บุ๊กหิวมากทุกคน ไปกินกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ทำตั้งแต่บ่าย จนตอนนี้ใกล้จะหกโมงแล้ว เพิ่งเสร็จนะคะ โอ้ยตายแล้ว ก็ได้มาแล้วนะทุกคน นี่เมนูนี้นะคะ เมนู เอ่อ สปาเกตตี้ปลากระป๋องผัดพริกแห้งนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้กลัวช้อนร่วง นี่นะคะ นี่ น่าทานมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นเมนูคานาเป้นะคะ นี่ <coughs> อยากให้ดู เมนูนี้ก็น่าทานเช่นกัน โอเค เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่า <laughs> หิวมากค่ะพี่ขา นี่นะคะ เราจะมาเริ่มด้วยเมนูแรกค่ะ เดี๋ยวบุ๊กจะเอาให้ดู จะได้เห็นชัดๆ นี่นะคะ เราจะมาเริ่มด้วยเมนูคานาเป้กันก่อนนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เมนู <laughs> โอ๊ยเหนื่อยมากเลยอะ ทำไมแบบทำกับข้าวเองแล้วมันเหนื่อยขนาดนี้นะคะ เป็นลาบปลากระป๋องคานาเป้นะคะ นี่ เดี๋ยวบุ๊กจะกินให้ดู อืม อืม อร่อยมากทุกคน คืออยากจะทำให้เห็นอะ แต่ว่า ขี้เกียจจัดใหม่ละ เอางี้แหละ หิวมากเลย นี่นะคะ อืม นู่น ปลา คืออันนี้หิวมาก อืม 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 เอาเห็นหัวก่อน อืม ประมาณนี้เนาะ อืม อร่อยทุกคน ลองเอาไปทำดู ถ้าเผ็ดอะไรแค่ไหนก็ ลองได้เลย จะมาชิมอย่างละนิดให้ดูเพราะว่า บุ๊กจะไปกินแล้ว เพราะว่าหิวมากจริงๆนะคะ เพราะทำตั้งแต่บ่ายอ่ะ เราคือบุ๊กถ่ายเองทำอะไรเองใช่ไหม กว่าจะทำอะไรเสร็จมันก็แบบค่อนข้างช้าค่ะ ต่อไปเราจะมากินเมนูนี้นะคะ สปาเกตตี้จ้าทุกคน <coughs> อีกคำใหญ่ๆ อืม อร่อยมาก คือไม่ได้โกหกนะ ว่ามันอร่อยจริงๆ เพราะว่า บุ๊กอะปรุงรสรสบุ๊กไง ที่บุ๊กชอบมันก็คืออร่อย ไม่รู้ว่า ถ้าทุกคนเอาไปทำมันจะแบบอร่อยเหมือนที่บุ๊กอร่อยหรือเปล่า เพราะว่า รสชาติทุกอย่างบุ๊กปรุงตามแบบรสรสรสปากบุ๊กอะอืม ใครที่ชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกแห้งเยอะๆนะคะ บุ๊กชอบกินเผ็ดมาก ก็กิน พริกแห้งหน่อย กินพริกแห้งสักหน่อย อืม
Wow.
อืม ดี แล้วปลากระป๋องก็ไม่เละอะทุกคน ดูดิ นี่ อืม ยังเป็นเนื้อปลาอยู่เลย ไม่เละไม่ยุ่ยนะคะยี่ห้อนี้ดีมากปาเป้ อร่อยตัวพ่อ <laughs> ดูช่องช่องอมรินทร์บ่อยจนจำได้ อืม อืม อร่อย กินพริกเข้าไปอีก อืม ว่าจะมากินคำสองคำนี่กินเยอะแล้วเนี่ยทุกคน
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my,
โอเคค่ะทุกคน
am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
กินเยอะแล้วเดี๋ยว บุ๊กจะไป จัดการที่เหลือต่อแล้ว
Wanna say that you're looking real nice.
ก็
We'll love to chat right now before I get high.
คลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบ เอาไปลองทำดูนะคะ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ซึ่งบุ๊ กว่า มันทำง่าย แล้วก็ไม่ได้ทำยากเลย วัตถุดิบก็หาง่ายๆ
You ain't cold than fourth of July.
ทั้ง
I think I can go all night, yeah.
ซื้อที่ตลาดหรือซู เปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง เลย
The way you bite your lips,
ซึ่งปลากระป๋องเนี่ยกระป๋องละ สิบเจ็ด บาทเอง นะคะเป็นปลากระป๋องตาปาปี้นะคะ
blushes on your kiss. Just so stunning.
ก็ ทุกคนก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะคะ แล้ววัตถุดิบต่างๆ อย่างเช่นเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อมาเป็นแพ็คก็จริง แต่คือเราทำได้หลายครั้ง อย่างน้อยก็คือ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ พวกพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ย บุ๊กมีอยู่แล้วถูกไหมคะ กระเทียมก็มีอยู่แล้ว เครื่องปรุงก็คือมีอยู่แล้ว คือซึ่งแบบ สำหรับบุ๊กบุ๊กว่ามันไม่แพงไง ก็คือปลากระป๋องหลักสิบ แต่ได้จานราคาหลักร้อยไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้ก็แค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ